อ๋อสวัสดีครับทุกท่านครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามา Review ครับกับ moderoid ครับโดย moderoid ที่เราจะ Review วันนี้ครับคือ นี่เลยครับไกคิงจากไกคิง Legend of Daiku Maryu นะครับผมหนึ่งในการ์ตูนหุ่นยนต์ที่ผมบอกเลยนะครับว่ามันที่สุดแล้วนะครับผมการ์ตูนอาจจะเก่าแล้วครับปี 2005 นะครับแต่ความสนุกนั้นไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาดูกันนะครับว่าตัวโมเดลของไกคิงครับประกอบร่างแล้วเป็นยังไงลูกเล่นมีอะไรบ้างนะครับรวมถึงความสามารถและเนื้อเรื่องของไกคิงด้วยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ยเรามาเริ่ม Review กันเลยดีกว่าครับผมโอเคเพราะฉะนั้นเรามาดูกล่องกันก่อนนะครับส่วนกล่องครับนี่นะครับหุ่นพระเอกครับไกคิงนะครับผมจากค่ายกูสมัยนั่นเองตัวนี้เป็นในลายของโมเดลรอยนะครับซึ่งตัวหุ่นครับก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เนะจะเห็นว่าเป็นหุ่นยนต์ที่ต่อสู้เพื่อปกป้องโลกนะครับจาก background ข้างหลังนะครับจากเรื่องที่ชื่อว่าแป๊บหนึ่งนะครับ Legend of Daiku Maryu นะครับผมตัวนี้เนะส่วนด้านข้างกล่องครับก็จะมีแค่ชื่อหุ่นกับฉากแอคชั่นหุ่นเล็กน้อยนะครับแบบนี้ข้างหลังกล่องครับก็จะบอกลูกเล่นต่างๆครับตรงนี้ผมขอปิดไว้ก่อนแล้วกันว่าหุ่นเนี่ยสามารถมีจุดขยับยังไงบ้าง option เป็นยังไงอาวุธเป็นยังไงนะครับผมรวมถึงสามารถใช้ท่าไม้ตายอย่าง Face Open ได้ด้วยนะครับในรูปแบบนี้นะโอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูของข้างในกันดีกว่าครับ ของข้างในครับตัวหุ่นเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะครับผมแล้วก็จะมี part เสริมพวกมือพวกอาวุธต่างๆมาให้นะครับโดยในเนื้อเรื่องครับอันนี้ผมพอคร่าวๆแล้วกันนะก็คือไกคิงนะครับจะเริ่มจากส่วนหัวก่อนส่วนหัวนะครับมีชื่อว่าไดคูมาริวนะครับปกติจะเป็นยานแม่มังกรขนาดใหญ่นะครับผมแล้วก็ส่วนหัวได้ถูกปล่อยออกมาเมื่อจะรวมร่างเป็นไกคิงนะครับผมแล้วก็จะมีไกคิง part A ไกคิง part B นะครับที่ถูกปล่อยออกมาตามเวลาจะประกอบร่างกันนะครับผมเพราะงั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวอย่างแรกสุดครับเรามาประกอบร่างก่อนดีกว่าครับผม Go ไกคิงพอพูดแบบนี้ครับไกคิงเนี่ยถูกส่งมา3 part ปิ้วๆแบบนี้จากตัวหุ่นนะครับผมแล้วก็เริ่มประกอบร่างกันกับอากาศครับโดย part แรกครับ part A เนี่ยตามเนื้อเรื่องนะครับปกติตรงนี้จะปิดอยู่ใช่ไหมแล้วก็จะค่อยๆอ้าออกนะครับผมแล้วก็ปล่อยในส่วนของเอวตรงนี้ออกมานะครับชึบ แบบนี้ แล้วก็ลอยขึ้นฟ้าครับเท่านี้ part A ก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับทีนี้ part B ครับก็จะบินตามมาแล้วค่อยๆครับปรับตัวนะครับผมให้ขาเนี่ยลงมาข้างล่างปุ๊บดึงออกนิดนึงนะครับผมแล้วก็ part A เอ้ย part B เนี่ยจะมีการแยกเท้าออกมาแบบนี้ ซึ่งในเวอร์ชันนี้นะครับไม่ได้ทำการประกอบร่างสมบูรณ์ไว้นะครับแล้วก็ต่อเข้าด้วยกัน แบบนี้นะพอต่อเสร็จปุ๊บครับ part A เนี่ยก็จะดึงมือออกมาทั้งหมด 2 ข้างนะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจ sequence การรวมร่างเท่าไหร่นะเพราะว่าไม่ได้ดูนานแล้วนะครับประกอบแบบนี้เสร็จปุ๊บครับตัวไดคิวมาดิวเนี่ยก็จะบินมาแล้วก็กางหัวออกครับ แบบนี้แล้วก็ประกบเข้าไป ชึบจากนั้นตัวเขาก็จะลอยขึ้นครับเท่านี้ก็จะเป็นอันเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะครับกับยักษาแห่งเพลิงไกคิงนะครับผมหนึ่งในหุ่นยนต์ที่ผมต้องบอกเลยครับว่าเป็นอะไรที่เร่าร้อนลุกเป็นไฟมากๆนะครับผมนี่คือหนึ่งในหุ่นยนต์ที่สมแล้วกับคำว่าหุ่นที่ใช้ในการปกป้องโลกนะครับหน้าตาน่าเกรงขามพลังอันทรงพลังเปลวเพลิงที่ลุกไหม้ครับนี่คือไกคิง Legend of Daiku Maryu ไดคูมาริวนะครับผมในรูปแบบนี้เองซึ่งต้องบอกนะครับว่า ตัว moderoid ครับทำหุ่นออกมาได้สวยงามมากๆครับรายละเอียดต่างๆครับการแยกสีต่างๆครับจุดขยับต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบมากๆเหมือนหลุดออกมาจากในการ์ตูนเป๊ะๆเลยนะครับผมเท่จริงๆซึ่งไกคิงเนี่ยครับต้องบอกก่อนนะครับว่ามีทั้งหมด 2 เวอร์ชันด้วยกันเวอร์ชันอยู่ในมือผมตอนนี้ครับคือเวอร์ชัน Legend of Daiku Maryu นะครับผมที่เป็นเวอร์ชันรีเมคส่วนเวอร์ชันแรกสุดครับเป็นเวอร์ชันที่ค่อนข้างเก่ามากๆแล้วอันนี้จะขอไม่พูดถึงละกันนะครับเรามาโฟกัสกันที่เวอร์ชันนี้กันดีกว่านะครับไกคิงในเวอร์ชันนี้ครับเป็นหุ่นยนต์ลึกลับปริศนาครับที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องโลกจากผู้รุกรานนะครับในเรื่องนี้ผู้รุกรานมีชื่อว่าผมจำได้ว่าน่าชื่อดาริอุสประมาณนั้นนะครับผมซึ่งเป็นคนที่บุกโจมตีโดยคนขับของไกคิงครับมีชื่อว่าไดยะนะครับไดยะเนี่ยก่อนเริ่มเรื่องครับเขาโดนสัตว์ประหลาดโจมตีทำให้พ่อเนี่ยหายสาบสูญไปแล้วไดคูมาริวครับมาช่วยไว้ทีนี้ครับเวลาผ่านไปเนี่ยไดยะก็เชื่อว่าพ่อตัวเองเนี่ยยังไม่ตายต้องอยู่ก็เลยถูกรับเลือกโดยไกคิงแล้วก็ขับออกไปเพื่อต่อกรกับจักรวรรดิดาริอุสผู้ชั่วร้ายนะครับในรูปแบบนี้ซึ่งตัวไกคิงจริงๆดาริอุสไม่ใช่จักรวรรดิชั่วร้ายหรอกนะครับแต่เดี๋ยวเป็นยังไงผมบอกอีกทีนึงแล้วกันนะส่วนไกคิงครับเรื่องของความสามารถในการต่อสู้ครับ อย่างที่ทุกคนเห็นตรงนี้ครับอาวุธระยะไกลเนี่ยโยนมันทิ้งไปครับต่อยเตะเอาหัวโขกเข่าชกต่างๆนะครับนี่คือวิธีการต่อสู้ของไกคิงครับคือการเข้าไปบวกมันสดๆนี่แหละครับไม่ต้องสนใจนะครับต่อยมันเข้าไปเตะมันเข้าไปจนอีกฝ่ายเนี่ยล้มลงไปนะครับนี่คือวิธีการต่อสู้ของไกคิงเพราะว่าคนที่ไม่ยอมแพ้จนถึงวาระสุดท้ายคือผู้ชนะนะครับในรูปแบบนี้เองซึ่งถ้าเกิดเราอิงตามจุดขยับตามวิธีการสู้ของไกคิงครับจุดขยับของไกคิงตัวนี้ครับเลยเป็นอะไรที่ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับอย่างแรกส่วนหัวครับเราหมุนได้แบบเต็มที่นะครับผมส่วนเขาสามารถขยับได้นะครับสามารถใช้ท่าแบบในเรื่องที่เอาเขาเนี่ยไปจิ้มศัตรูได้ด้วยนะครับส่วนแขนครับหมุนได้เต็มที่นะครับผมไม่มีข้อเสียอย่างไรครับเอาให้มันเต็มที่นะครับทำท่าต่อยทำท่าเข่าได้ทุกทำท่าศอกได้ทุกอย่างนะครับผมส่วนเอวครับสามารถหมุนได้นะครับผมเพราะเป็นหุ่นรวมร่างเนอะส่วนปากตรงนี้สามารถขยับเข้าขยับออกสำหรับเวลาใช้ท่าไม้ตายได้นะครับส่วนขาครับ เตะไปข้างหน้าเตะไปข้างหลังนะครับอาจจะเห็นว่าเตะได้น้อยเพราะงั้นแล้วเราสามารถยืดขาตรงนี้เพิ่มครับเพื่อเพิ่มพลังในการเตะหรือเตะไปข้างหลังได้นะครับส่วนขาส่วนข้อศอกไอเข่าเนี่ยครับก็แน่นอนครับว่าเต็มที่นะครับเท้าก็เหมือนกันเพราะงั้นครับเรื่องของจุดขยับจุด action เนี่ยครับไกคิงก็บอกนะครับว่าเอามันให้สุดครับไปให้สุดครับจะทำท่าอะไรก็ทำไปเลยนะครับจะคุกเข่าต่อยจะทำท่าเหยียบอีกฝ่ายทำท่ากระทืบอะไรเอาให้มันสุดๆนะครับผมเป็นรูปแบบนี้นะครับเป็นตัวโมเดลที่ออกมาได้สวยครับแล้วก็จุดขยับเนี่ยดีมากๆตัวหุ่นก็เท่มากๆด้วยนะครับผมในรูปแบบนี้เนอะทีนี้เราดูจุดขยับมาเรียบร้อยแล้วเราดู story กันเรียบร้อยแล้วเรามาดูเรื่องของความสามารถและก็ท่าไม้ตายของไกคิงกันดีกว่านะครับ ไกคิงครับอย่างแรกเลยเรื่องของพลังเนี่ยครับอันนี้อาจจะเวอร์ๆนิดนึงแต่ว่าจะ base มาจากความเร่าร้อนของคนขับนะครับเอาในเรื่องก็ประมาณนั้นเนอะคือยิ่งคนขับเนี่ยแบบลุกโชนมากเท่าไหร่ครับหุ่นเนี่ยก็ยิ่งเก่งมากขึ้นเท่านั้น แล้วเวลาสู้ครับแน่นอนว่าเพลงเปิดขึ้นเมื่อไหร่ไกคิงก็จะชนะนะครับผมต่อยแรงขึ้นเตะแรงขึ้นอะไรก็ตามสไตล์ super robot ทั่วไปนะครับในรูปแบบนี้นั่นเองโดยไกคิงครับเป็นหุ่นที่มีท่าไม้ตายเนี่ยหลากหลายท่า มากๆนะครับผมจะเอาเท่าที่ผมจำได้แล้วกันครับท่าแรกสุดครับมีชื่อว่าท่า Bolt Paralyzer นะครับเป็นท่าที่ไกคิงครับจะชาร์จพลังไว้ที่เขาเนี่ยแล้วก็ยิงสายฟ้าออกไปครับท่านี้ใช้กันได้2รูปแบบคือสามารถใช้ยิงสายฟ้าหรือสามารถใช้เข้าไปเสียบอีกฝ่ายและโยนขึ้นให้ระเบิดก็ได้นะครับผมนี่คือท่าแรกที่นี่ครับ ท่าอื่นๆครับจะเป็นท่าที่เริ่มเป็นสายซูเปอร์ขึ้นแล้วท่าแรกสุดครับมีชื่อว่า Dead Saito จะเป็นหน้าที่ไกคิงครับยิงแสงออกจากตา2เส้นแบบ photon beam ของมาชินกาแสงนี้ครับยิงเข้าไปเนี่ยสามารถใช้ในการกวาดอีกฝ่ายทีเดียวให้ระเบิดได้เลยนะครับเป็นหนึ่งในท่าที่รุนแรงมากๆครับแล้วก็ท่าถัดไปครับ จะต้องเปลี่ยนมือก่อนนะครับมือไกคิงครับมีอีกรูปแบบหนึ่งคือนี่ครับเป็นมือแบบจับอาวุธนะครับท่านี้ครับคือไกคิง Lance จะเป็นท่าที่ไกคิงครับหยิบหอกขึ้นมาครับแล้วก็ใช้เข้าไปในการเหวี่ยงใช้ในการแทงใช้ในการเสียบอีกฝ่ายนะครับผมนี่คือหนึ่งในอาวุธของไกคิงที่มีครับแน่นอนว่ามีหอกก็ต้องมีอาวุธเสริมครับอีกอันหนึ่งคือไกคิง Shield จะเป็นท่าที่ไกคิงครับหยิบโล่ขึ้นมาช่วยป้องกันในการต่อสู้นะครับผมเพราะไกคิงครับสามารถสู้ได้ทั้งใช้หอกและก็ใช้โล่ร่วมกันนะครับผมนี่คือวิธีการต่อสู้ของไกคิงเวลาไม่ได้ใช้หมัดนะครับแต่ท่านี้ไม่ค่อยได้ใช้เพราะปกติก็เข้าไปต่อยมาสดๆนี่แหละนะครับผมแบบนี้ส่วนอีกท่าหนึ่งครับมีชื่อว่าท่า counter cross นะครับ counter cross คือท่าที่ จะหยิบในส่วนของเข่าตรงนี้ขึ้นมาครับแล้วใช้เข้าไปฟันอีกฝ่ายครับส่วนท่าไม้ตายสุดยอดครับมีชื่อว่า counter lance นะครับ counter lance คือแบบนี้ครับจะมี part นี้เนอะใส่เข้าไปอันนี้ต้องระวังหักด้วยนะครับแล้วก็เอาหอกตรงนี้เนี่ยปลายหอกครับ ใส่เข้าไป แบบนี้ และหอกตรงนี้ครับจะถูกใช้ในการเสียบอีกฝ่ายนะครับผมนี่มีชื่อว่าท่า Counter Lance จะเป็นหน้าที่เสียบเข้าแบบนี้ครับให้อีกฝ่ายเนี่ยระเบิดทิ้งไปเลยนะครับนี่คือท่าไม้ไกคิงครับเดี๋ยวผมขอดึงกลับมาก่อนละกันนะครับ ซึ่งเอาตรงๆนะครับ ถอดค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะครับแล้วผมก็กลัวหักด้วยเพราะว่าพลาสติกของไกคิงครับต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะบางมากๆนะครับเพราะงั้นอันนี้จะเล่นยังไงก็ต้องระวังด้วยนะครับทีนี้ถ้าเป็นแบบนี้ครับแน่นอนครับว่ายังมีท่าไม้ตายอีกมากมายครับท่าถัดไปเนี่ยจะเริ่มเป็นท่าที่แบบเป็นซูเปอร์ขึ้นมาเนอะถัดไปครับมีชื่อท่าว่านี่นะครับเป็นท่าที่ผมชอบมากๆครับ Puncher Glide จะเป็นท่าที่ชาร์จพลังไว้ที่หมัดครับแล้วก็ปล่อยออกไปครับยิงใส่อีกฝ่ายเป็น rocket punch นั่นเองแต่ท่านี้มีข้อเสียคือพอปล่อยออกไปแล้วครับแขนเนี่ยจะไม่สามารถกลับคืนมาได้เพราะงั้นในเรื่องครับไดยะเนี่ยจะมีตะขอหนึ่งสำหรับการเกี่ยวแขนกลับมาโดยเฉพาะนะครับผมเพราะถ้า Puncher Glide เนี่ยเวลาใช้ก็ต้องระวังด้วยนะครับมันจะมีมุกในเรื่องอยู่ครับที่ว่าพระเอกเนี่ยไม่ยอมใช้ท่า Puncher Glide เพราะว่ายิงไปถึงปุ๊บเนี่ยไม่โดนอีกฝ่ายนะครับผมแล้วก็ไม่มีแขนไปเลยหนึ่งข้างเป็นแบบนี้นะครับทีนี้ท่าถัดไปครับเป็นท่าเริ่มเป็นท่าแบบท่าไม้ตายนะครับท่านี้มีชื่อว่า Cell Gazer จะเป็นท่าที่ยิงแสงออกมาจากตาตรงนี้ครับเป็นแสงสีฟ้าสีแดงที่ผสมรวมกันเป็นควงสว่านใช้ในการทะลวงร่างอีกฝ่ายในทีเดียวนะครับถัดไปครับ เป็นท่าไม้ตายสุดยอดนะครับจะเป็นท่าที่ไกคิงเนี่ยจะต้องชาร์จพลังไว้ก่อนสักพักหนึ่งนะครับผมแต่ชาร์จไม่นานนะแล้วพอชาร์จเสร็จปุ๊บครับ ปากมังกรเนี่ยก็จะเปล่งแสงขึ้นมาครับเป็นท่าที่ชื่อว่า Hydro Bracer จะเป็นท่าที่ยิงแสงสีเหลืองนะครับออกมาจากปากมังกรใช้ในการทำลายอีกฝ่ายในครั้งเดียวนะครับท่านี้มีวิธีการใช้ทั้งหมด 2 อย่างด้วยกัน อย่างแรกคือเป็นการยิงแสงขนาดใหญ่ครับอีกอย่างหนึ่งคือจะใช้ชาร์จพลังเป็นลูกบอลนะครับแล้วก็ใช้ชกใส่อีกฝ่าย เป็นลูกบอลขนาดเล็กที่เวลาโดนแล้วเนี่ยจะระเบิดทีเดียวเป็นจุณนะครับผมนี่คืออีกท่าไม้ตายของไกคิงนั่นเองนะครับแต่ทีนี้ครับ แน่นอนท่าไม้ตายเท่านี้ครับมันก็ไม่เพียงพอที่จะให้ไกคิงเนี่ยสามารถต่อกรกับจักรวรรดิดาริอุสได้ไกคิงของเราครับก็เลยมีโหมดลับสุดยอดอยู่ครับนั่นก็คือ Face Open พอใช้แบบนี้ครับไกคิงเนี่ยจะลุกโชนเป็นสีแดงนะครับและตัวเนี่ยจะกลายเป็นสีดำทั้งหมดก่อนที่หน้ากากตรงนี้ครับจะแตกออกรวมถึงหัวของไกคิงครับก็จะถูกดึงออกมาด้วยนะครับเดี๋ยวผมตรงนี้ขอเปลี่ยนแป๊บหนึ่งแบบนี้นะครับแล้วก็เราจะเปลี่ยนหน้าไกคิงครับเป็นแบบนี้ ชึบแล้วก็หน้าอกครับจะกลายเป็นแบบนี้แทนนะครับนี่คือไกคิง Face Open Mode นะครับผมเป็นไกคิงในโหมดสุดยอดที่เร่งพลังหุ่นครับให้ถึงขีดสุดนะครับผมโหมดนี้ครับใช้ได้ในเวลาจำกัดแต่ทำให้ไกคิงครับสามารถใช้การโจมตีที่รุนแรงมากๆสามารถเคลื่อนที่ได้ไวมากๆครับไกคิงในโหมดนี้เขาบอกว่าเป็นโหมดที่เปิดออกมาแล้วเนี่ยเพลงเปิดจะดังแน่นอนหรือเพลงประจำตัวหุ่นดังแน่นอนครับและไกคิงในโหมดนี้ครับจะมีความสามารถที่น่ากลัวมากจนอีกฝ่ายครับไม่สามารถต่อกรได้เลยนะครับผมนี่คือความสามารถของไกคิง Face Open นะครับแต่ข้อเสียคือโหมดนี้ครับสามารถใช้งานได้จำกัดนะครับผมถ้าเกิดใช้งานจนหมดแล้วเนี่ยไกคิงจะไม่สามารถขยับเขยื้อนได้เลยนะครับผมเป็นข้อเสียของหุ่นแต่แน่นอนครับว่าพอเป็นโหมดนี้ครับไม่มีศัตรูไหนที่สามารถต่อกรกับไกคิงได้อีกแล้วนะครับซึ่งโหมดนี้ครับก็จะมีท่าไม้ตายสุดยอดอยู่ด้วยนะครับท่าไม้สุดยอดครับเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนมือก่อนนะครับเป็นมือแบบกลางแบบนี้เนอะ เพราะว่าท่านี้ครับมันค่อนข้างที่จะอลังการมากนะครับท่านี้ครับชื่อท่ายาวหน่อยมีชื่อว่าเคนโฮริวจินชินจิกิเดน ชินริวไฮโดรเบรเซอร์จะเป็นหน้าที่ไกคิงครับจะชาร์จพลังไว้นะครับผมชาร์จพลังไฮโดรเบเซอร์ไว้ที่อกเนี่ยครับเป็นลูกกลมๆแล้วก็ขยายใหญ่ออกจากนั้นครับจะทำการแขนหลุดง่ายจังแป๊บหนึ่งนะครับจะทำการอัดลูกบอลครับให้เป็นเหลือลูกนิดเดียวแล้วก็ใช้ลูกบอลนี้ครับปาใส่อีกฝ่ายนะครับผมเป็นท่าเรียกสั้นๆว่าชินริวไฮโดรเบรเซอร์พออีกฝ่ายโดนครับไกคิงเนี่ยก็จะพุ่งเข้าไปครับแล้วก็ใช้หมัดครับต่อยอีกฝ่ายทีเดียวให้ระเบิดเป็นจุณนะครับท่านี้ในเรื่องครับใช้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นตอนตัดสินกับคู่ปรับนะครับและจากนั้นเนี่ยไม่ได้ใช้งานอีกเลยจนกระทั่งในซูเปอร์โรบอทครับท่าไม้ตายนี้เป็นท่าไม้ตายสุดยอดของไกคิงในเวอร์ชันปกตินะครับเป็นแบบนี้ซึ่งพอไกคิงใช้ท่าไม้ตายจบครับก็แน่นอนครับว่าก็ต้องพูดว่า close face จะเป็นท่าที่ไกคิงนะครับเอาหน้ากากเนี่ยกลับมาปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพื่อป้องกันไม่ให้พลังงานหมดนะครับซึ่งแน่นอนว่าผมขอดึงแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงๆคือ ดึงยากนะครับ หัวเนี่ยค่อนข้างดึงยากระดับหนึ่งเลย แต่ว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับอ๋อแล้วผมลืมบอกไปอย่างนึงครับ ถ้า Face Open เนี่ยครับไกคิงตัวเดิมครับก็มีท่านี้เหมือนกันนะครับผม แต่ว่ารูปแบบการใช้ท่าเนี่ยจะเปลี่ยนไปนะครับไกคิงตัวเดิมเนี่ยพอ Face Open ครับจะกลายเป็นหน้าหุ่นยนต์จะไม่ใช่หน้าหุ่นแบบนี้แล้วนะครับผม หน้าหุ่นยนต์ประมาณแบบเป็นหุ่นยนต์แบบเครื่องจักรนะครับในรูปแบบนี้ เป็นแบบนี้นั่นเองนะครับผมกับไกคิงนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นหนึ่งใน moderoid ที่ผมรอมานานมากนะครับ ต้องบอกว่าจองไปก็เกือบเกือบครึ่งปีนะครับ ถ้าเกิดผมจำเวลาไม่ผิดนะ แล้วก็ออกมาครับก็สมความคาดหมายครับ สวยงามจริงๆครับ เท่มากๆ จุดขยับดีมากๆ อุปกรณ์ต่างๆ ท่าไม้ตายครับ ใช้งานได้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะครับ บอกมาเลยนะครับว่ายอดเยี่ยมจริงๆครับกับไกคิงตัวนี้นะครับผม โอเคครับ แล้วก็การ Review ประจำวันนี้ครับ ก็มีเท่านี้เลยครับ ใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับ ก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย